มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เจอเห็ดสุดยอดเลยนี่พี่น้อง เห็ดระโงกนี่ มา นี่เห็ดระโงกนี่ มาดู นี่ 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ มาดูเด้อ นี่เห็ดระโงกนี่ นี่ นี่ โอ้ โอ้ ดู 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 เห็ดระโงกเห็นไหมนี่ โอ้ โอ้ เบิ่ง เบิ่งมือนี่ เบิ่งมือนี่ เบิ่งเด้อนี่ โอ้ นี่ นี่ดอกใหญ่นี่ ดอกใหญ่นี่ นี่ โอ้ ใหญ่กว่ามืออีกไหม โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดระโงกเด้อนี่ มาเด้อนี่ เห็ดระโงกนี่ เออ นี่ นี่ข้างทางนี่ นี่ โอ้ นี่เบิ่งว่าข้างทางรถนี่เด้อ นี่เห็ดระโงกเด้อ มาเด้อนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ